สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะทำไมของบางอย่างราคามันขึ้นเอาเอาแต่บางอย่างเนี่ยกลับถูกลงซะงั้น อะไรล่ะครับ คือพลังที่อยู่เบื้องหลังเรื่องพวกนี้ เอาล่ะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลย กับกลไกที่น่าทึ่งสุดๆ ที่ขับเคลื่อนตลาดอยู่ครับ
ใช่เลยครับ นี่คือคำถามสำคัญเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอ่ะราคาผักในตลาดสดที่เราไปเดินกัน ค่ากาแฟแก้วโปรดที่ดื่มทุกเช้า หรือโฮไปจนถึงราคาหุ้นในกระดานเลย ทุกอย่างเนี่ยมันขยับตลอดเวลาจริง ๆ ครับ ในการเจาะลึกครั้งนี้เนี่ยเราจะมาหาคำตอบของเรื่องนี้แบบพร้อม ๆ กันเลย
โอเค ก่อนที่เราจะไปดูตอนที่มันวุ่นวายเนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจจุดเริ่มต้นกันก่อนครับ จุดที่ทุกอย่างมันนิ่ง สงบ หรือที่เขาเรียกกันว่าสภาวะที่ตลาดมันสมดุลอย่างสมบูรณ์แบบนั่นเอง
ใช่แล้วครับ นี่แหละครับหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยคำว่าดุลยภาพของตลาด ฟังดูอาจจะยากนะครับ แต่มันง่ายนิดเดียว มันคือจุดที่ทุกอย่างมันคลิก ลงตัวพอดีเป๊ะเลยครับ คือปริมาณของที่ผลิตออกมาขายเนี่ย มันเท่ากับปริมาณที่คนอยากจะซื้อพอดีเป๊ะๆไม่มีของเหลือทิ้ง แล้วก็ไม่มีของขาดตลาดด้วย
นั่นแหละครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเรามีตาชั่งอันนึงเลย ข้างหนึงเนี่ยคือของที่มีขายทั้งหมด หรือที่เราเรียกว่าอุปทาน ส่วนอีกข้างคือความต้องการซื้อของคน หรืออุปสงค์ครับ พอสองข้างนี้มันเท่ากันเป๊ะไม่เอียงไปไหนเลยเนี่ย เราก็จะได้สิ่งที่เรียกว่า ราคาดุลยภาพครับ ซึ่งก็คือราคาที่ทั้งคนซื้อและคนขายแฮปปี้ทั้งคู่
เอาล่ะ ทีนี้คำถามคือ แล้วถ้าตาชั่งที่ว่ามันเริ่มเอียงแล้วครับ จะเกิดอะไรขึ้น เรามาเริ่มกันที่ฝั่งคนซื้อก่อนเลย หรือที่เรียกว่าฝั่งอุปสงค์นี่แหละครับ เมื่อจู่ๆความต้องการของผู้คนมันเปลี่ยนไป พอความต้องการซื้อเพิ่มขึ้นปุ๊บ มันเกิดอะไรขึ้น อ่ะ ลองนึกภาพตามง่ายๆ สมมุติว่ามีเทรนด์สุขภาพใหม่มาแรงมาก ทุกคนหันมากินอะโวคาโดกันหมดเลย แต่อะโวคาโดในตลาดมันยังมีเท่าเดิมใช่ไหมครับ ผลก็คือของเริ่มขาดตลาดสิครับ ทีนี้แหละคนขายก็จะเริ่มขึ้นราคาได้ละ ในขณะเดียวกันก็จะพยายามหาของมาขายเพิ่มด้วย เห็นไหมครับว่าจุดสมดุลใหม่เนี่ยทั้งราคาทั้งปริมาณมันเลยสูงขึ้นทั้งคู่เลย กลับกันเลยนะครับ ถ้าจู่ๆคนเบื่อแล้วไม่อยากกินแล้ว ความต้องการลดฮวบ คราวนี้ของเหลือเต็มแผงเลยครับ คนขายก็ต้องยอมลดราคาเพื่อระบายของออกไปใช่ไหมครับ สุดท้ายทั้งราคาและปริมาณที่ขายได้ มันก็เลยลดลงตามไปด้วยนั่นเอง
คราวนี้เราลองมาสลับข้างกันดูบ้างครับ มาดูอีกฝั่งของตาชั่งกัน จะเป็นยังไงถ้าความต้องการของคนซื้อยังเท่าเดิมเป๊ะๆเลย แต่เป็นฝั่งคนขาย หรือฝั่งอุปทานที่มีการเปลี่ยนแปลงแทน
จุดนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันอาจจะสวนทางกับที่หลายคนคิด อ่ะ ลองดูนะครับ ถ้าคนขายสามารถผลิตของได้มากขึ้น เช่น มีเทคโนโลยีใหม่ทำให้ผลิตหน้าจอโทรศัพท์ได้ถูกลงและเร็วขึ้น ของก็จะเริ่มมีเยอะกว่าความต้องการ หรือที่เราเรียกว่าสินค้าล้นตลาดนั่นนะครับทำให้ต้องลดราคาลงมาเพื่อแข่งกันขาย แต่สังเกตไหมครับว่าปริมาณการซื้อขายโดยรวมกลับเพิ่มขึ้นนะ แต่ถ้ากลับกันล่ะ ถ้าต้นทุนการผลิตมันสูงขึ้นมาก เช่น ราคาวัตถุดิบแพงขึ้นจนผลิตของได้น้อยลง คราวนี้ของขาดตลาดทันทีเลยครับ ราคาก็เลยพุ่งสูงขึ้น แต่ปริมาณการซื้อขายโดยรวมกลับลดลงซะงั้น มาถึงตรงนี้แหละครับ นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในโลกของเราเลย ที่ทั้งฝั่งคนซื้อและคนขายเนี่ย ไม่มีใครอยู่นิ่ง ๆ เลย ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเหมือนเหมือนการเต้นรำจริง ๆ ครับ ที่คู่เต้นทั้งสองคน ต่างก็เปลี่ยนสเต็ปเปลี่ยนท่าไปพร้อม ๆ กันเลย ลองนึกภาพตามช้าๆนะครับ สมมติกรณีแรก คนอยากซื้อหน้ากากอนามัยมากขึ้น และในเวลาเดียวกัน โรงงานก็ผลิตออกมาขายได้มากขึ้นด้วย สิ่งที่เรารู้แน่ๆคืออะไรครับ คือปริมาณการซื้อขายมันต้องเพิ่มขึ้นแน่นอนถูกไหมครับ แต่แล้วราคาล่ะ ราคาสุดท้ายจะเป็นเท่าไหร่ อันนี้แหละที่เราบอกไม่ได้ทันที เพราะอะไร เพราะถ้าคนแห่ไปซื้อเยอะกว่าของที่ผลิตเพิ่มขึ้นมา ราคามันก็ยังจะสูงขึ้นอยู่ดีครับ แต่ถ้าโรงงานผลิตออกมาซะจนล้นตลาดเลย ราคาก็อาจจะถูกลงก็ได้ครับ เห็นไหมครับว่ามันไม่แน่นอน หรืออีกกรณีหนึ่งถ้าคนอยากซื้อของน้อยลง แต่ของก็ผลิตออกมาน้อยลงด้วย ปริมาณซื้อขายลดลงชัวร์ๆครับ แต่ราคานี่สิ อาจจะขึ้นลงหรือเท่าเดิมก็ได้เหมือนกัน นี่แหละครับ คือ keyword สำคัญเลย ผลลัพธ์สุดท้ายมันขึ้นอยู่กับว่า การเปลี่ยนแปลงของฝั่งไหนมันใหญ่กว่ากัน มันคือการชั่งน้ำหนักกันเลยครับ ถ้าความต้องการซื้อมันพุ่งขึ้นแบบมหาศาลเลยนะ แต่มีของมาขายเพิ่มแค่นิดเดียว ยังไงราคาก็ต้องพุ่งสูงขึ้นอยู่ดี เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าตลาดเนี่ยมันไม่เคยหยุดนิ่งอยู่กับที่จริง ๆ ครับ มันคือกระบวนการปรับตัวที่เกิดขึ้นแบบ non stop ต่อเนื่องตลอดเวลาเลย แล้วเรามาสรุปประเด็นสำคัญกันอีกทีนะครับ คือไอ้เจ้าจุดดุลยภาพที่เราคุยกันตอนแรกเนี่ย มันเป็นแค่ภาพนิ่งชั่วขณะเท่านั้นเองครับ ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย ตลาดมันกำลังเคลื่อนไหวกำลังปรับตัวเพื่อหาจุดสมดุลใหม่ๆของมันอยู่ตลอดเวลา ซึ่งปัจจัยมันก็มาจากทุกอย่างเลยครับ ทั้งรายได้ต้นทุนเทคโนโลยี การที่เราเข้าใจกลไกนี้เนี่ย มันทำให้เรามองเห็นภาพใหญ่ของเศรษฐกิจที่อยู่รอบตัวเราได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ
และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปลองคิดกันดูเล่นๆครับ ตอนเนี้ยลองมองไปรอบๆตัวเราสิครับ ไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันที่ขึ้นขึ้นลงลง ราคาของกินของใช้ต่างๆ หรือแม้แต่ราคาบ้าน ลองวิเคราะห์ดูสิครับว่า การเต้นรำของตลาดที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ย มันเป็นการเต้นในรูปแบบไหนกันแน่